มันเกี่ยว
เถอะ
ค่อยดึงค่อย
ไม่เอานั่งลงนั่งลงสวัสดีครับ
มันเกี่ยวกับว่าตัวแกน่ะมันประมาทเลินเล่อ
ไม่เอา ไม่เอาสวัสดีครับ
จำไม่ได้แล้วตอนเด็กๆครูก็สอนไว้น่ะ
ข้างนี้ข้างนี้ไม่เอา
เวลาข้ามถนนให้มองซ้ายมองขวาต่อให้แกสักยันต์สักกี่สิบแถวนะ
ขึ้น
เออ
ถ้าแกข้ามถนนแล้วแกไม่มองซ้ายมองขวาแกก็ตายอยู่ดีใช่
เนะ
เอาหนึ่งนาทีพอ
นั่งลง สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับขึ้น
นี่นะปานแก้วอ่ะแกขย้อยเก็บของถึงออฟฟิศแล้วใช่ไหมเอองั้นก็เดี๋ยวฝากบอกขย้อยกับบกด้วยนะว่าเก็บของเสร็จแล้วให้ตามมาที่งานเลี้ยงได้เลย
เก่งจังเลยฝึกทุกวันเดี๋ยวก็ได้นั่งลง
ส่วนแกไม่ต้องมานะ แวะไปที่โรงพยาบาลเลยเออไปส่งรถไปกินตามสบาย
สวัสดีครับ ไม่เอา ไม่เอา
กินให้เต็มที่เอาให้อิ่มแล้วก็หลับไปเลยนะ
สวัสดีสวยข้างนี้
เฮ้ยรัก
ลุกขึ้น
เอ้าพี่เจม มาได้ไงครับเนี่ย
คืองี้พี่
เออพอดีว่าไอ้ปิ๊กมันโทรไปบอกไอ้เจมว่ามันจะกลับดึก เราสามคนก็เลยจะ
จะมาตามไอ้ปิ๊กกลับ
เอาความจริงครับ
ไอ้สองคนเนี้จะไปกินของฟรีนั่น
มา นั่งลง
โอ
นั่งลง้
ไอ้เพื่อนทรยศ นี่สาเตรียมกันสดิบดีเขาบอกเขาหมดเลยเขาอายนะเนี่ย
เอ๊บ
ไหนๆก็รู้ความจริงแล้วขอถุงหน่อยสิจะใส่ของกลับบ้าน
มีสี่ถุง